ซื้อสดลดได้กันอีกแล้วกับ รถล้างสต็อก น่าใช้สวยๆ งามๆ คันนี้ Mazda bt ห้าสิบ สองจุดห้า Manual ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ไม่แท้ๆ สวยๆ สภาพนางฟ้า เปิดราคาเงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท มีบริการจัดส่ง ส่วนจัดไฟแนนซ์พูดคุยกันก่อนได้ครับ จัดได้จัดให้ได้เลยครับ ออกง่ายๆ ทั้งติดแบ็คลิสต์หรือไม่ติดแบ็คลิสต์ครับ ส่วนซื้อสดต่อรองราคากันได้เลย เจ๊ปูใจดีครับ คุยกันได้วิดีโอคอลกันได้ ใครอยู่สมุทรปราการมาทดลองขับ ใครอยู่ไกลดูวิดีโอคอลหรือว่าเรียลไทม์กันเลยครับวิดีโอคอลกันได้เลย เอาที่ชอบเอาที่ใช่ ส่วนใครอยากจะจองซื้อแล้วก็ให้จัดส่งก็ยินดีขับไปถึงหน้าบ้าน เพราะรถมันดีขับถึงที่ส่งมอบปลอดภัย ได้รถถูกใจต้องที่นี่ครับ ใครสนใจคันนี้กับราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ถูกมากๆครับ รีบโทรมาด่วน ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ